วิธีเผาขยะได้มากเป็นสิบเท่า ทำได้จริงไม่มีมโน ทำได้อย่างไร มารับชมกันเลยค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาชมการสาธิตการใช้เตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชไซส์ แอล หรือว่าขนาดชุมชนกันนะคะ เตาที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้เป็นเตาขนาดชุมชนขนาดใหญ่ที่เราจะส่งไปที่วัดถ้ำกระบอกจังหวัดสระบุรีในวันนี้นะคะ เผาขยะไร้ควันขุนเดชรุ่นนี้มีวิธีการใช้ที่ง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถนำไปใช้ได้เลย ซึ่งเป็นการเผาที่ใช้ระบบธรรมชาติ โดยใช้ระบบการหมุนเวียนอากาศภายในเตาเผา หรือว่าระบบ gasifier ซึ่งการเผานะคะก็ต้องใช้กระบวนการในเรื่องของการเติมออกซิเจน แล้วก็ในเรื่องของการหมุนเวียนอากาศภายในเตาเผา เตารุ่นนี้ช่างขุนเดชได้ทำการคิดค้น พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งตัวนี้คิดว่าเป็น ตัวที่มีระบบค่อนข้างจะสมบูรณ์ที่สุดในขณะนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าเตาตัวนี้มีวิธีการใช้ยังไง มารับชมกันเลยค่ะ ขยะที่เราเตรียมไว้ สำหรับการทดสอบเตาตัวนี้นะคะ ใหญ่จะเป็นขยะประเภทพลาสติกมีกล่องโฟมกระดาษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการ สาธิตการเผากัน อันดับแรกก็คือมีการเตรียมเชื้อเพลิงพวกกิ่งไม้หรือว่าฟืน ถ้าเกิดว่าเรามีขยะประเภทพลาสติกหรือว่าขยะจำนวนมาก ใช้ปริมาณฟืนหรือว่าเชื้อเพลิงเยอะหน่อยนะคะ ใส่ฟืนลงไปในช่องกล่องเชื้อเพลิง จากนั้นทำการใส่ขยะ ที่จะเผาลงไป สามารถใส่ขยะให้เต็มได้เลยนะคะ จากนั้นทำการจุดไฟบริเวณ ที่มีขยะ ตำแหน่งของการจุดไฟก็มีความสำคัญนะคะ ระบบการเผาจะมีการเผาจากด้านบนลงไปด้านล่าง ในช่วงแรกก็อาจจะมีควันเกิดขึ้นเล็กน้อย ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าด้านในจะมีควันเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงแรกของการเผา มาดูด้านบนกันเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่ามีควันเล็กน้อยนะคะ ในช่วงแรก ขยะส่วนใหญ่ที่เราทำการทดสอบจะเป็นขยะประเภทพลาสติกและก็โฟม ด้านล่างจะมีช่องระบายอากาศอยู่สามช่องด้วยกันนะคะ อันนี้คือช่องระบายอากาศด้านหน้าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม เป็นช่องระบายอากาศนะคะ สุดยอดมากๆนะคะ ตัวนี้ควันไม่มีเลยนะคะ เป็นระบบการเผาไหม้ที่ค่อนข้างจะรวดเร็ว ระบบค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าด้านบนควันจะน้อยมากๆ ซึ่งน่าจะปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมได้ดีมากๆนะคะ เตาตัวนี้ ควันแทบจะไม่มีเลยนะคะท่านผู้ชม บริเวณรอบๆของตัวเตานะคะ ควันน้อยมากๆ สังเกตแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ มาดูด้านในค่ะ ตอนนี้ไฟกำลังลุกไหม้อย่างแรง สุดยอดมากๆนะคะตัวนี้ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือลักษณะของขี้เถ้าหลังการเผาขยะโดยใช้เตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชขนาดชุมชนไปเมื่อวาน จะพบว่าไม่มีเศษขยะตกค้างมีแต่ขี้เถ้าและปริมาณของขี้เถ้าที่ออกมาไม่เยอะนะคะ อันนี้เป็นการเผาไหม้ที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากๆ ผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องขยะ หรือว่าหน่วยงานไหนที่มีปัญหาในเรื่องของการจัดการขยะ โดยเฉพาะปัญหาขยะที่เกิดจากพลาสติกโฟม แพมเพิร์สอะไรพวกนี้นะคะ สามารถที่จะใช้เตาเผาขยะไร้ควันขุนเดช รุ่น L หรือว่าขนาดชุมชนได้เลยนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สามารถติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ ที ยู ยู underscore สองแปดศูนย์เก้า ได้เลยนะคะ